ครับเช้านี้เรามีคิวจัดส่งกับรถแทรกเตอร์ แมสซี่ย์ เฟอร์กูสัน ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ Cab คันนี้นะครับ ราคามูลค่ากว่าสองล้านสองแสนบาทนะครับให้กับคุณรัตนาที่จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เราจะมาดูสเปคกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ารถแทรกเตอร์คันนี้มีดีอะไรทำไมราคาถึงสองล้านสองแสนบาทนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Eco Power สี่ สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซี ให้แรงบิดสูงถึง สี่ร้อยสิบ นิวตันเลยนะครับ ย้ำว่าเป็นแรงบิดที่สูงมากและใช้รอบเครื่องเพียง พันห้าร้อย รอบเท่านั้น การประหยัดน้ำมันนะครับ แน่นอนชัดเจนที่สุด การดูแลรักษาง่ายครับ อันดับต่อมาครับเป็นห้องโดยสารติดแอร์นะครับ มีระบบ air condition นะครับ สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ แอร์ความร้อนนะครับ ฝุ่นนะครับทำลายเราไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับในการทำงานใช้กับรถรุ่นนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับเป็นชุดเกียร์และชุดคลัตช์แบบพิเศษนะครับ เป็นคลัตช์เปียกแช่ในน้ำมันนะครับ สามารถเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถ เป็นแบบ power shuttle นะครับ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังครับ น้ำหนักยกหลังได้ สี่ ตันนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่สองล้านสองแสนบาทนะครับ วันนี้เตรียมจะส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดสกลนครนะครับ ต้องกราบขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างมากนะครับ ลูกค้าท่านอื่นที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถาม